เจ ที Smart Buff ช่วยอัพราคาควายไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับควายโดยเฉพาะ
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งควายงามราคาดีเช่นเคยนะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่คอกควายพี่ตินนะครับอยู่บ้านหนองปลาขาวอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับมีทางฟาร์มเพิ่นมีควายงามมาเปิดกันแล้วนะครับอยู่สองรายการนะครับผมเดี๋ยวจะเข้าไปสอบถามนะครับว่ามื้อนี้มีราคาไหนแน่สวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อครับผมอ่ะเอาโคมแรกตัวหนาก็มีโคมแม่ลูกเนาะ
แม่นครับคมแม่ลูกครับ
แม่ลูกลูกตัวผู้
แม่นครับลูกกันปังแปดริ้วครับ
เป็นลูกชายปังแปดริ้ว
ครับได้สองเดือนกว่า
มีใบมีหลอดป่ะครับนะ
มีครับเอกสารครบครับ
แม่พันธุ์นี่เพิ่นสูงเท่าไหร่ครับ
แม่พันธุ์สูงร้อยสี่สิบครับแดนลูกม่านนี่ตัวที่สามนี่ลูกปังนี่ครับ
ตัวที่สามเราในท้องนี่ผสมไหมครับนี่
อันนี้เพิ่งผสมเมื่อนี่แหละครับเนี่ยพอพันธุ์อยู่นี่แหละ
ผสมให้แล้ว
แม่นครับ
ผสมกับเจ้ายังก็ครับ
เจ้าอ่อนเพชรเจริญครับ
เพชรเจริญลูกชายของเก่าเจริญเนาะ
แม่นครับ
แม่สูงร้อยสี่สิบ
แม่สูงร้อยสี่สิบแม่เพิ่นเคยไปออกบูธนั่นไถหน้าได้พุ่นเด้ครับเนี่ยผู้ใดอยากไปไถหน้าไถได้เลยได้เนี่ย
อืม เป็นควายงามสายอีสานเฮา
แม่นครับสายอีสานลอยเลยเนี่ย
นะฮะเบิ้งเขานี่ทรงสายโบราณเลยเนาะ
ครับ
เปิดรายนะครับนี่
เปิดไว้สองหมื่นเก้าพันครับ
สองหมื่นเก้า
ครับ
ต่อรองราคาที่เขา
คุยกันได้ครับ
อ่ะฝากเบอร์ไปก่อนครับผม
ศูนย์แปดเจ็ดแปดห้าสี่แปดสองเก้าหนึ่งครับ
ควายบนนี้ตำหนิเนาะ
ประกันตำนี้ครับกินยาเกี้ยงครับ
รับ ประกันตำหนิกินยาเก่ง
แม่นครับ
อ่ะนะครับผมมาเบิ้งความงามของแม่พันธุ์กันก่อนนะครับคอยใช้เบิ้งลูกกัน
ครับ
นี่ฮะลูกชายของเพื่อนนะครับใจลูกมาดีพี่น้องครับ
ใจลูกดีครับเบิ้งเบิ้งรวดลูกพุ่นนะ
กระดูกไงนะลูกเพื่อนเนาะ
ครับลูกลูกมันนี่เก่งเลยครับลูกออกมาแต่ละตัวใจลูกเก่ง
โอ้ใจลูกดีพี่น้องครับ อ่ะมาเบิ้งแม่นก้อนนะครับแม่นี่พันเนี่ยอ้างดีนะครับเบิ้งทรงเขาของเพื่อนนะครับผม
ครับ
นี่ฮะเขาเอิ้นเขายังครับนี่
อันนี้คันที่ว่าเขาคาราบาวกับแมนแต่มันเป็นทรงโบราณทรงพันธุ์ไทยไหมครับ
ทรง พันธุ์ไทยเฮาเนาะ
แมนครับ
ควายไทยเฮาลอยเลยครับนี่
ครับเขาซื้อขายกันเป็นแสนกว่าผลวังแพงๆนะ
นี่ อ่ะนี่ครับเบิ้งหน้าตาหน้าเขาเพิ่นนะครับแล้วก็เบิ้งรอบๆกันนะครับหางเป็นพุ่มเลยขายเนาะ
แมนครับลำตัวมันยาวด้วยครับตัวนี้
หางดี นะครับแล้วก็จุดเด่นก็คือการใจลูก
แมนครับลูกมันนี่จริง
นี่ครับลูกชายของปังแปดริ้วนะครับกระดูกไง
ครับ ครับ
โอ้ขาวไงพี่น้องเบิ่งขาไง
ขาบักแง่ครับมันมีแต่สิคุก
จักเดือนก่อนลูกเพิ่นน่ะ
ได้สองเดือนกว่าครับมันสิคุกเข้ากินนมได้จังไงเนี่ย
โอ้สองเดือนแต่ว่าแบบ
ครับ
เบิ่งเอานะครับควายที่เขาสามเดือนแต่ว่ากระดูกไงแห้งพี่น้องครับเบิ่ง
ครับใจลูกเก่งครับ
ใจลูกดีมากขวนดีพร้อม
ครับ
นี่ฮะเบิ่งเอานะครับหนานะครับลูกชายเพิ่นมีความหนาชัดเจน
บาเนียนไทยเนียนเสียดวัคซีนนะครับเนี่ยทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ยเสียดปากเท้าเปื่อยมันใครแน่จังหน่อยแต่ว่าก็บ่เป็นหยังปฏิว่ามันเป็นตำหนิบ่แม่นได้ตั้งเสียดวัคซีนใส่นี่เสื้อ
อ๋อฉีดวัคซีนใส่เนาะ
ครับเสียดเสียดใส่ขานี่วัคซีนครับเสียดใส่ค้อนกับใครคือก็ก็เลยเสียดใส่นี่ครับ
วัคลงวัคซีนให้พร้อมแล้ว
แม่นครับปากเท้าเปื่อยทั้งข้อตีบ
เอามาต่อกันเอานะครับผมสองหมื่นเก้า
ครับ
สำหรับราคานี่นะครับแม่ลูกลูกตัวผู้นะครับลูกชายปังแปดริ้วแล้วก็ในท้องผสมให้แล้ว
ครับผสมมันแล้วเพิ่งผสมมันนี่แหละ
มีโอกาสติดแน่นอนเนาะ
ครับ
ผสมจริง
คันติดกับโชคดีแล้วครับ
เดี๋ยวมันคืนดีก็ผสมมาอีก
แม่นครับ
นะครับผมสำหรับ
แจมาหลด
พอพันธุ์ที่วายูนี่นะครับเจ้าเพชรเจริญ
ครับ
อ่ะสองหมื่นเก้าสำหรับโคมแรกนะครับผมมาต่อกันเอา มาเบิ้งรายการต่อไปกันนะครับผมอันนี้เป็นควายไหนพี่
อันนี้เป็นอันสายย่อครับ
ควายแคระอีกแล้ว
แม่นครับแม่เพื่อนอันสูงอันเมตรอันสิบแปดเส้น
เมตรสิบแปดเซน
แต่ว่าพ่อเพื่อนอันเป็นลูกบักข้าวเหนียวครับ
อืม
บัดนี้ป้องขาเพื่อนมันได้ป้องขามาแล้วครับนั่น
ป้องขาสันแล้ว
ครับป้องขาสั่นแล้วเบิ้งอันเล็บกระจิกขากระตรงครับ นะ
อายุไรเลยครับเนี่ยควายสาวตัวนี้
ควายอันยี่สิบเดือนครับ
ยี่สิบเดือน
ครับยี่สิบเดือน
ที่เขาสองปี
แม่นครับแต่ว่าควายตัวนี้บ่เกินเมตรสิบห้าเส้นครับ
สูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
ทั่วเต็มควาย สูงอันเมตรอัน แปดเส้นเก้าเส้นนี่ครับ
เมตรเก้าเซน
ครับ
นะฮะ
เก้าเส้นบ่ฮอดดอกเมตรแปดเส้นนี่แหละ
เป็นควายสาวยี่สิบเดือน
แม่นครับ
สูงเมตรเก้าเซน
ครับ
เฮากะสามารถนำไปพัฒนาเป็นควายแคระได้
แม่นครับเพราะว่าป้องขามันสั่นแล้วมันบ่เกี่ยวความสูงหรอกครับว่าแต่ป้องขาสั่นครับ
ที่นี่เฮากะเอาไปเพาะพันธุ์แคระใส่เนาะ
แม่นครับเพราะว่ามันได้แค่มาเกียนหนึ่งเหรอเนี่ยครับ
อ่ะนะครับผมเปิดไลน์นี่ครับนี่
เปิดไว้สองหมื่นเก้าครับ
สองหมื่นเก้าพันบาท
ครับ
ต่อรองกันได้ที่เก่า
ครับคุยโทรมาคุยกัน
อ่ะฝากเบอร์ก่อนครับผม
ศูนย์แปดเจ็ดแปดห้าสี่แปดสองเก้าหนึ่งครับ
ควายไม่ตำหนิเนาะ
แม่นครับ
มาเบิ่งความงามของควายสาวตัวนี้กันนะครับ
ครับ
เจ้าเนื้อพร้อมนะครับผม
แม่นครับตัวนี้นาพัฒนาก็ทุกตัวเลยครับตัวนี้
อ้วนท้วนสมบูรณ์เนาะ
มันสมบูรณ์แล้วก็มันสมดุลไหมครับความสูงเมื่อกี้ว่าแต่ป้องขามันสั่นครับ
เบิ่งขาสั่นในรีขาสั่นนะครับผม
ครับป้องขามันสั่นแห้งครับ
แล้วก็มีความหนาสามอ่องผูกโบพร้อม
ครับ
อัตลักษณ์มาครบ
ครับ
นะเขาเปิดนะครับผม
ครับ
เนี่ยขาสั่นพี่น้องครับเบิ่งขาแบบสังเกตเบิ่งคอขา
ครับ คอขามันสั่นครับ
เอากลับไปพัฒนาเป็นควายแคระนะครับผู้ใดที่ว่าอยากเอาไปพัฒนาเป็นควายแคระนะครับเบิ่งเอานะครับผม
แม่นครับ
นี่ฮะตันจลือนะครับผมเบิ่งเอานะครับเล็บสวยนะครับเล็บตีนเล็บนี่ม้นสวยแล้วก็เล็บน้อยจิกดีขนาด
ช่วงท้ายช่วงหางนี่เบื้องรถครับเนี่ยควายตัวนี้จบเลยครับตัวเดียวเลย
บั้นท้ายสวยเนาะหางเป็นพั่ว
ครับ จบเลยควายตัวนี้เฮ็ดแม่พันธุ์ได้สบายเลย
เอาไปเป็นแม่พันธุ์ควายแคระได้
แม่นครับเพราะว่าความสูงนี่ว่าเกี่ยวหรอกครับว่าแต่ป้องขามันสั่น
อืมก็คือเขาสังเกตที่ป้องขาเนาะ
แม่นครับอันควายนี่เขาไปเบื้องป้องขาครับป้องขาสั่นแล้ว แข้งตรงครับ
อ่ะพอเดินจูงถ้าเดินให้ย่างพี่น้องมือนะครับผมสำหรับสาวสวยตัวนี้นะครับสายย่อนะครับผมสูงเมตรเก้าเซน
ครับ
นะครับวัยยี่สิบเดือน นะฮะไปพัฒนาเป็นควายแคระนะครับพี่ตีนเปิดไว้ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาท
ครับ
ราคานี่ก็ต่อในคือเก่ามีรถส่งให้
ครับ
นะอยู่ไกลอยู่ไกลนะครับผมส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลนะครับโทรมาคุยกันอยู่ไกลๆก็
ครับ
ลองคุยราคาส่งกันได้นะครับสวยครับตัวนี้นะครับผมไปพัฒนากันได้นะครับเป็นพัฒนาเป็นควายแคระนะฮะ มีความเป็นเจ้าเนื้อนาสวยป้องขาสั้นหางงามนะครับ
แม่นครับ
อ่ะมันนี่ก็มีสายยอมาฝากอีกแล้ว
ครับ
นะฮะหลังจากที่เบิ้งควายเปิดราคาไปแล้วยังมีพ่อพันธุ์
ครับสิมาโซ่พ่อพันธุ์
อ่ะไปไปเบิ้งพ่อพันธุ์กันต่อพี่น้องครับอ่ะนะครับหลังจากที่เขาเบิ้งควายเปิดราคาไปแล้วนะครับมาเบิ้งควายพ่อพันธุ์หนุ่มสุดหล่อกันตัวนี้ซึ่งยังครับพี่
ครับ ครับ เพชรเจริญครับได้สองปีสองเดือนครับ
ที่ว่าเป็นลูกชายของเก้าเจริญเนาะ
ครับ
สูงไรแล้วครับนี่
สูงร้อยห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดครับ
ร้อยห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดแล้ว
ครับ
อ๋อที่ว่านี่ผสมให้แล้วกับแม่พันธุ์ตัวนี้
แม่นครับมันขึ้นกันเลยให้มันตอกร่องมือจากดอกกันครับ
ผสมเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับคันติดก็ถือว่า ไอ้ได้คุมไปเลยเนาะตัวนั้น
แม่นครับควายตัวนี้เกิดจากแม่ใหญ่ได้ครับเนี่ยแม่เพิ่นร้อยห้าสิบสามหมดได้เดี๋ยวสิมาโซ่อยู่
แม่พันร้อยห้าสิบสามเลย
ครับ
โอ้นี่ครับรอนะครับผมเราขันเท้าผสมจริงนี่อะไรครับนี่
ผสมจริงอัน เทละพันหาครับ
พันหาอยู่บ้านห้อยเนาะ
แม่นครับไปแก้มาเสื่องให้เลย
ขันผู้ใดมีไอ้แม่พันธุ์แล้วก็เข้าไปแก้ให้เลย
ครับไปแก้มาเสื่อง
แถวหนองบัวเขานี่
เอาน้ำพันหานะครับ
พันหาในหนองบัวเขานี่ไปไป
แม่นครับ
รับให้เลย
ครับไปรับให้เลย
นี่ครับเบิ่งอันทะดีอันทะเสมอนะครับรอนะครับผม
ครับ ครับ
ได้ครับแม่เพื่อนตัวนั้นบ่
แม่เพิ่นตัวนั้นเราดิจุงมาโซ่จะเข้าอยู่ครับ
ตัวใหญ่เนาะเอาค่อยเอามาเบิ้งนะครับแต่ว่านะครับมาเบิ้งเจ้าเพชรเจริญกันนะครับเนี่ยวัยสองปีกว่ากำลังเป็นเบ้าเต็มตัวแล้วนะครับ
ครับ ครับ
หนารอเลย
แต่ลองเบิ่งกันครับ
แข้งขานะครับผมเบิ้งเอานะครับผมเอาพันหานะครับผู้ใดที่ว่าอยากมาผสมนะครับอยู่ไกลอยู่ไกลกะคอยโทรมาสอบถามกันอีกทีนึงเดี๋ยวไปเบิ้งแม่พันธุ์กันนะครับผมนอกจากสิมีโชว์พอพันธุ์แล้วนะครับมื้อนี้ก็มาโชว์
ครับ ครับ
แม่พันธุ์ใส่ไง
แม่พันธุ์ครับแม่เป็นแม่เพชรเจริญครับ
อ๋อนี่บ่แม่ของเพื่อนน่ะ
แม่นครับแม่เพื่อนครับ
สูงเท่าไหร่ครับนี่
ควายตัวนี้สูงร้อยห้าสิบสามห้าสิบสี่ครับ
ร้อยห้าสิบสามนี่แม่พันธุ์ใส่ร้อยห้าสิบ
ครับ เป็นควายอุทัยร้อยครับ
สถาน อุทัยร้อย
ครับ
โอ้สายอุทัยแล้วกันในท้องเพื่อนได้ครับตอนนี้
ในท้องติดกันเจ้ารถถังครับได้สามเดือนกว่าครับ
ติดแล้ว
ครับติดรถถังอีสานครับ
เจ้ารถถังอีสาน
ครับ
โอ้ยใส่ไงเลยนะครับนี่คือแม่ของเพชรเจริญ
ครับ ครับผสมควายยักษ์ไว้
อ่ะนะครับผมผู้ใดที่เห็นแล้วนะครับ หรือว่าอยากสนใจแม่พันธุ์ไปพัฒนาต่อก็ค่อยโทรมาสอบถามกันเนาะ
อันครับ
ว่า ว่าได้ว่าแบงเถอะ
<laughs> ว่าท่านว่าแบงเทีย
แต่ว่าคันกะนั่นก็ค่อยมาเบิ่งกัน
ครับ
นะครับเพราะว่าตัวนี้คือเอามาโชว์ให้พี่น้องเบิ่งนะครับแม่ของเพชรเจริญ
ครับ
แม่พันธุ์ใส่ยักษ์สูงร้อยห้าสิบบวกนะครับห้าสิบสามนะครับผม
ห้าสิบสามครับ
โอ้นะครับใส่ใหญ่อ่างใหญ่เลยนะครับเบิ่ง
ครับ
นะฮะ
ควายเพิ่งได้ลูกบ่กี่ตัวได้ครับมันตั้งไงเสือ
อ๋อไอ้ลูกในท้องเป็นลูกเท่าไหร่ครับ
ลูกที่ในท้องเนี่ยเป็นลูกที่อัน สองหนึ่งครับ
เพชรเจริญเป็นลูกแรกเพื่อน
แม่นครับเพราะแขวเพิ่งคู่ซี่เพิ่งขึ้นนึงแม่ครับ
อืม
อายุมันบ่ทันหลายนะมันตัวใหญ่มันอ่างไงครับ
อ่ะนะครับนอกจากนะครับเพชรเจริญแล้วยังมีแม่พันธุ์ใส่ใหญ่นะครับร้อยห้าสิบสาม
ครับ ครับ
นะครับผมเอาฝากเบอร์อีกรอบนึงครับผม
ศูนย์แปดเจ็ดแปดห้าสี่แปดสองเก้าหนึ่งครับ
ขอความมิตินะครับอยู่อำเภอเมืองหนองบัวลำภูนะครับโทรมาสอบถามกัน
ครับ
นะครับคันว่าอยากได้แม่พันธุ์ใส่ยักษ์ไปพัฒนากับคอยโทรมาหลังไม้กันทีนึงนะครับผมแต่ว่าเมื่อนี้ก็เปิดราคากันอยู่อ่าสองรายการเนาะ
อันนี้อยากส่วนแม่พันธุ์ซื้อหรอครับ
มาโซ่ซื้อเนาะ
ครับอยากสู้ซื้ออยากสู้เป็นแม่ตัวนั้นซื้อไว้เฮ็ดแม่บอก
เอออ่ะอ่ะนะครับผมมัก
ครับ
อันมักกะค่อยว่ากันทีนึง
ครับ
นะครับผมอาสาที่นี้คุณไลน์นะครับที่ตามรับชมกันนะครับขันมีควายงามราคาดีกสิพาพี่น้องมารับชมกันเช่นเคยนะครับอย่าลืมนะครับติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องณัชชาพอเที่ยวไว้สำหรับที่นี่สวัสดีครับ